น้ำตาไหลพราก คุณแม่ของหมากปริญเผยโมเมนต์กอดหอมคิมเบอร์ลี่ต้อนรับลูกสะใภ้อบอุ่น ผ่านพ้นไปอย่างชื่นมื่นสุดๆสำหรับงานแต่งงานของนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่กับพระเอกหนุ่มหมากปริญที่ถูกจัดขึ้นณประเทศอิตาลีท่ามกลางทะเลสาบโคโมหรือที่รู้จักกันดีก็คือเลคโคโมซึ่งถูกขนานนามให้เป็นดินแดนแห่งความโรแมนติกโดยมีทั้งสองครอบครัวเพื่อนสนิทเดินทางไปร่วมงานอย่างอบอุ่นโดยล่าสุดค่ะพี่เมียงพี่สาวของหมากปริญได้โพสต์โมเมนต์สุดอบอุ่นขณะที่คุณแม่กำลังยืนคุยกับหนุ่มหมากปริญและคิมเบอร์ลี่แม้ว่าในคลิปจะไม่รู้ว่าคุณแม่พูดอะไรแต่ดูจากคลิปแล้วอบอุ่นมากคุณแม่ทั้งรักและเอ็นดูคิมเบอร์ลี่สุดๆซึ่งชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าหมากต้องสนิทกับแม่มากแน่ๆโดยหมากได้เอามือลูบหัวปลอบใจแม่และหอมแก้มแม่หลังคุณแม่ร้องไห้ไม่หยุดหลายคนเห็นแล้วก็แอบน้ำตาซึมไปกับโมเมนต์นี้ค่ะเป็นโมเมนต์ที่ดีต่อใจอบอุ่นมากจริงๆ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ